สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง เก้าเก้าเก้า สูตรคำนวณ Channel นะคะ คลิปนี้นะคะ เป็นสูตรใหม่นะคะ เด่นบนสองตัวเดินหลักหน่วยนะคะ วิธีการคำนวณนะคะ ใช้รางวัลเลขหน้าหมุนครั้งที่สองนะคะ ใช้หลักร้อย ใช้รางวัลเลขท้ายหมุนครั้งที่หนึ่งนะคะ ใช้หลักสิบ สามนะคะ บวก สอง บวกตามด้วยเก้านะคะ คงที่ สามบวกสองเป็นห้านะคะ บวกเก้าเป็นสิบสี่ เลขเด่นตัวแรกนะคะคือสี่ สี่บวกหนึ่งได้ห้านะคะ เลขที่ออกนะคะห้า ศูนย์ สี่นะคะ เข้าที่สี่ หลักหน่วยนะคะ งวดต่อมานะคะศูนย์ บวก สี่นะคะ บวกตามด้วยเก้า คงที่ ศูนย์บวกสี่บวกเก้านะคะได้สิบสาม เลขเด่นตัวแรกคือสามนะคะ สามบวกหนึ่งได้สี่ เลขที่ออกนะคะห้า ศูนย์ สามนะคะ เข้าที่ สามนะคะ หลักหน่วย งวดถัดมานะคะ เก้า บวกเจ็ด บวกตามด้วยเก้านะคะ คงที่ เก้าบวกเจ็ดนะคะเป็นสิบหกบวกเก้านะคะเป็น ยี่สิบห้านะคะ เลขเด่นตัวแรกคือห้า ห้าบวกหนึ่งนะคะได้หก เลขที่ออกนะคะสาม สาม หกนะคะ เข้าที่หก หลักหน่วยนะคะ งวดต่อมานะคะ ศูนย์ บวก สองนะคะ บวกตามด้วยเก้าคงที่ ศูนย์บวกสองบวกเก้านะคะเป็นสิบเอ็ดเลขเด่นตัวแรกคือหนึ่งนะคะ หนึ่งบวกหนึ่งได้สอง เลขที่ออกนะคะ ศูนย์ สี่หนึ่ง เข้าที่หนึ่งนะคะหลักหน่วย งวดต่อมานะคะ ห้า บวก สองนะคะ บวกตามด้วยเก้า คงที่ ห้าบวกสองนะคะเป็นเจ็ด บวกเก้านะคะเป็นสิบหกเลขเด่นตัวแรกนะคะ คือหก หกบวกหนึ่งได้ เจ็ดนะคะเลขที่ออก แปด หก เจ็ดนะคะ เข้าที่เจ็ดนะคะ หลักหน่วย งวดต่อมานะคะสอง บวก เก้านะคะ แล้วก็บวกตามด้วยเก้า คงที่นะคะ สองบวกเก้าเป็นสิบเอ็ดนะคะบวกเก้าเป็นยี่สิบเลขเด่นตัวแรกคือ ศูนย์นะคะ ศูนย์บวกหนึ่งได้ หนึ่งนะคะ งวดประจำวันที่หนึ่งกันยายนนะคะสองห้าหกเจ็ดนะคะเลขเด่นนะคะเดินหลักหน่วยนะคะได้ ศูนย์และก็หนึ่งนะคะสูตรนี้เป็นสูตรใหม่นะคะ สูตรนี้นะคะ สถิติย้อนหลังนะคะเพิ่งเดินเพียงแค่ห้างวดเท่านั้นนะคะ งวดต่อไปนะคะถ้าเดินต่อนะคะก็เป็นงวดที่ หกนะคะ หลักหน่วยบนนะคะ ประจำ งวดประจำวันที่หนึ่งนะคะ กันยายนสองห้าหกเจ็ดสูตรนี้นะคะได้ศูนย์แล้วก็หนึ่งนะคะ สูตรนี้เป็นสูตรที่แอดนะคะชอบนะคะ งวดนี้นะคะแอด ชอบนะคะ เลขหนึ่งนะคะ คลิปนี้นะคะก็มีเท่านี้นะคะ ขอบคุณทุกท่านนะคะที่รับชมนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ